สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่จิบบี้เนี่ยตื่นเช้าเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่บาริสต้าเนี่ยสามารถที่จะรักษา crema ให้นานขึ้นค่ะ เพราะว่าอะไรคะเดี๋ยวนี้ cafe ในออสเตรเลียโดยเฉพาะซิดนีย์นะคะคั่วกาแฟค่อนข้างที่จะ light to medium กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย crema ที่สกัดออกมาเนี่ยจะหายไปค่อนข้างที่จะเร็วนะคะเขามีเทคนิคอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่า crema เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวกำหนดคุณภาพหรือรสชาติของกาแฟแก้วนั้นๆนะคะ แต่ crema เนี่ยสามารถช่วยบ่งบอกความสดใหม่นะคะของการคั่วกาแฟได้ค่ะ ทีนี้ในมุมมองของลูกค้านะคะ สิ่งที่มีผลคือใจของลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะรู้สึกว่าเขาได้กาแฟเนี่ยที่ได้สกัดสดๆใหม่ๆนั่นเองค่ะทำให้กาแฟแก้วนั้นเนี่ยรสชาติดีขึ้นเลย ตามไปดูเคล็ดลับกันเลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะ โดยการที่บาริสต้าเนี่ยจะทำ singleespresso shot นะคะ โดยเขาจะทำคู่กับอีกหนึ่งช็อตนะคะ ที่เป็นกาแฟนมนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเทคนิคที่ว่าคืออะไร คือการใช้แก้วเล็กนะคะ ลองเวลาที่เราทำเอสเปรสโซ่ช็อตค่ะ เราจะได้เอสเปรสโซ่ที่มีความเหนียวและข้นนะคะ และสีสันก็ยังคงความสวยงามได้ในเวลาที่นานขึ้นค่ะ มาดูนะคะว่าเขาเขียนอะไรเอ่ย ยี่สิบสอง หกสิบ ยี่สิบสี่ ก็คือว่าใส่กาแฟนะคะ ยี่สิบสอง in นั่นเองค่ะ เอา หกสิบ ในเวลา ยี่สิบสี่ วินาทีค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านนี้นะคะ อ่าแล้วนี่นะคะมาดูวิธีการ clean เลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีเครื่องมือช่วย clean นะคะ ก็ทำงานสบายขึ้นค่ะ เรียกว่าเครื่อง Queen Spin นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการทำ doubleespresso ค่ะ หลังจากที่ใส่กาแฟเข้าไปแล้วนะคะ ชั่งเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกินเนี่ยก็ใช้ช้อนตักออกค่ะ เสร็จแล้วทำการเกลี่ยผิวหน้ากาแฟให้ทั่วนะคะ ด้วยเครื่องมือ Distributor นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไป tamp นะคะ ที่นี่ใช้เครื่อง Puck Press ค่ะ ง่ายต่อชีวิตขึ้นเยอะเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ insert เข้าไป pour the shot ค่ะ นำแก้วใบเล็กมารองนะคะ แล้วก็เอาแก้วใบที่ใหญ่ที่เสิร์ฟเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปทั้งหมด สองช็อตนะคะ สังเกตว่ากาแฟจะไหลค่อนข้างเร็วนะคะ โดยเฉพาะจะเร็วขึ้นเมื่อใกล้จบค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของกาแฟที่นี่นะคะ อ่าแล้วก็มาดู crema ของ doubleespresso shot ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูวิธีการทำ Long black ค่ะ ร้านนี้จะไม่ใช้น้ำร้อนที่มาจากเครื่องนะคะ จะเป็นน้ำร้อนที่เขาเซตอุณหภูมิขึ้นมาที่ แปดสิบห้า องศาค่ะ โดยที่เขาใส่น้ำร้อนไป แปดสิบถึงเก้าสิบ กรัม ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่สูตรร้านค่ะ เสร็จแล้วเช่นเดิมค่ะทำช็อตค่ะ ชั่งตวงวัดเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเกินก็ใช้ช้อนสะอาดตักออกค่ะ เมื่อถึง ยี่สิบสอง กรัมตามสูตรร้านแล้วนะคะ เกลี่ยผงกาแฟค่ะ ด้วยเครื่องมือนะคะ เพราะว่ามือเราจะได้ไม่โดนนั่นเองค่ะ clean นะคะ portafilter ด้านข้างค่ะ tamp ให้เรียบร้อย พยายามทำความสะอาด area ที่เราทำนะคะ อ่า insert shot ค่ะ สังเกตว่าไม่ต้องใช้แก้วเล็กรองแล้วนะคะ เพราะว่าระยะของน้ำร้อนนะคะ จนถึง spout จาก portafilter เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ช็อตไหลนะคะ จะไม่ทำการกระเด็นกระดอนให้เปื้อนนะคะ มันก็เลยจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แก้วเล็กรองแล้วนะคะ สังเกตว่าคั่วอ่อนกลางนะคะ มันจะไหลค่อนข้างที่จะเร็วแบบนี้เป็นเรื่องปกติของกาแฟที่นี่นะคะ อ่าโดยเฉพาะก่อนจะจบเนี่ยก็จะไหลประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับ ratio ที่ทางร้านเป็นคนกำหนดนะคะ บอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็น half here เนี่ยจะใส่น้ำก่อนแล้วก็ช็อตทีหลังนะคะ เพื่อให้เวลาไปเสิร์ฟเนี่ยมันดูสวยงามนะคะ มี crema อยู่ on top นั่นเองค่ะ แต่บางร้านไม่ชอบ crema เนี่ยเขาก็จะ stir ทิ้งก็มี ถ้าเป็น take away เนี่ยใส่ช็อตก่อนแล้วน้ำทีหลัง หรือทั้งสองอย่างได้หมดค่ะ ทั้งนี้แล้วแต่นโยบายของร้านนะคะ นี่ก็คือหน้าตา long black ของร้านนี้นั่นเองค่ะ สรุปอีกทีนะคะ crema เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสีเหลืองน้ำตาลเข้มหรือว่าเหนียวหรือว่าบางนะคะ ไม่ได้เป็นตัวกำหนดความอร่อยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการคั่วค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณได้ crema ออกมาสีที่ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นสัญลักษณ์บอกได้ค่ะว่าการ tamp ของเรานั้นมีปัญหาหรือว่าช็อตของเรามี channeling นั่นเองค่ะ ซึ่งสีที่แปลกๆนะคะ มันเป็นอาการที่บ่งบอกว่ากาแฟเนี่ยไม่น่าจะมีแนวโน้มที่จะอร่อยนะคะ ถ้าอยู่หลังบาร์เนี่ยแนะนำให้บาริสต้าเนี่ยทำช็อตใหม่เลยค่ะ ยังไงขอขอบคุณ Street Cafe ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ บายค่ะ